กำลังมองหารถบ้านสภาพสวยอยู่ใช่ไหม มาดูคันนี้เลยค่ะ Honda Civic 1.8 EL ปี 2018 สีดำเท่ๆ รุ่นท็อป มือเดียวป้ายแดง สวยครบจบที่คันนี้ค่ะ ตัวถังเดิมสวยกริบไม่เคยชน เครื่องเกียร์ช่วงล่างแน่นๆ โช๊คหลังเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ พร้อมใช้งานไม่ต้องซ่อม ไม่ต้องลุ้น ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อม Daytime Running Light อะค่ะโฉบเฉี่ยวสวยงามมากๆ ไฟตัดหมอกจากโรงงานมีมาให้สวยครบเลยค่ะ กระจังหน้าลายรังผึ้งมาพร้อมตราสัญลักษณ์ Honda ใหญ่เต็มๆฝ่ามือเลย สวยสง่างามมากๆค่ะ เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 16 วาล์วกำลัง 141 แรงม้า แรงบิด 174 นิวตันเมตรนะคะ คันนี้ตัวถังสวยๆเลยค่ะ น็อตทั้งคันไม่มีขยับเลย ห้องเครื่องภายในสภาพสวยงามสมบูรณ์ แห้งๆ ไม่มีหยดไม่มีเยิ้ม พร้อมใช้งานทันทีค่ะ ล้อแม็กขอบ 16 มาพร้อมยางมิชลินขนาด 215/55 R16 ปี 23 ดอกเต็มๆ วิ่งใช้งานยาวๆค่ะ หูกระจกมาพร้อมไฟเลี้ยว มือเปิดประตูสีโครเมียมสวยๆ มาพร้อม keyless ด้วยค่ะ สเกิร์ตด้านข้างสวยงามติดตั้งมาเรียบร้อย ครบจบที่คันนี้เลย สปอยเลอร์หลังมาพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ กันชนท้ายมีเซ็นเซอร์เตือนถอยจอดมาให้อีก 2 จุด กล้องถอยมีมาครบเลยค่ะ ตาสัญลักษณ์ Honda สีโครเมียมสวยๆ เลยเงาๆ เลยนะคะ เปิดฝาท้ายมาค่ะ ภายในห้องเก็บของพื้นที่เก็บสัมภาระเยอะมาก ถาดท้ายมีมาให้แล้ว เครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ครบชุดเลย นี่ท้ายเดิมสวยๆ เลยนะคะ ภายในเบาะหนังสีดำสุดสปอร์ตเลยนะคะ เบาะหนังสภาพ 100%เลย ตึงๆ สวยๆ เอี่ยมๆ ใหม่ๆ เลยค่ะ เบาะคนขับปรับไฟฟ้าได้ 8 ทิศทางด้วยนะคะ พวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ มาพร้อม Cruise Control ด้วยนะคะ คันนี้เลขไมล์เพียง 110,000 กิโลเท่านั้นเองค่ะ สวยๆ มือเดียวป้ายแดงถือว่าใช้งานน้อยมากสำหรับรถปีนี้นะคะ คอนโซลสวยงามหน้าจอ เครื่องเสียงทัชสกรีนเดิมนะคะ จากโรงงานมาพร้อมกล้องถอยด้วยค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบค่ะ เบรกมือไฟฟ้า ระบบ auto brake hold เกียร์ CVT ระบบประหยัดพลังงาน คอนโซลสวยๆเลยค่ะ รถบ้านแท้เช็คประวัติได้ เอาไปเติมน้ำมันอย่างเดียวค่ะ พร้อมใช้งานในราคาแบ่งปันเพียง 529,000 บาทเท่านั้นค่ะ ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 9,084 งวดจบๆ ค่ะ